สวัสดีจ้า สาวธาตุพนมพาเที่ยว มื้อนี้พามาย่างเลาะตลาดนาแกค่ะพี่น้อง ตลาดนาแกค่ะ อำเภอนาแกจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งของกันค่ะพี่น้อง ขนมจ้า แมงแคงค่ะพี่น้อง แมงแคงเป็นๆ เลยค่ะ ถุงจักบาทคะแมงแคงแม่
50 จ้า
อ๋อ ถุงละ 50 จ้า แมงแคง
หมกต่อ 20
โอ้ บาท หมกต่อก็มีค่ะ เป็นตาแซ่บค่ะ เห็ด
หน่อไม้ 40 นะคะ
อันนี้เห็ดรวมบ่คะแม่
จ้า เห็ดรวม
อ๋อ เห็ดรวมค่ะ กล่องจักบาทคะแม่
50
อ๋อ กล่องละ 50 ค่ะ เห็ดรวมใหญ่ๆ เลยค่ะ เห็ดเผิ้งก็มีจ้า หน่อไม้ต้มค่ะ หน่อไม้กล่องละ 40 บาทจ้า นี่ก็ขายแมงแคงค่ะพี่น้อง 50 บาท เป็นจานก็มีจ้า อันนี้จานละ 100 ค่ะ
ตัวต่อก็มีเด้อ
ตัวต่อค่ะ จานละ 50 จานละ 100 ค่ะ หน่อไม้ต้มจานละ 20 บาท จานใหญ่ๆ เลยค่ะ แมงแคง โตต่อ จิหล่อค่ะ แมงจักจั่นพี่น้อง แมงขายหลายขนาดเลยจ้า ผักสดค่ะ ข้าวโพดต้มก็มีพี่น้อง ข้าวโพดต้มเป็นตาแซ่บค่ะ ขนมกาบหมากสาลี แล้วก็พวกแมงแคงค่ะพี่น้อง แมงหลายขนาดเลยค่ะช่วงนี้ แมงแคงโตน้อย แมงจีหล่อ มาเที่ยวมาเบิ่งบรรยากาศกันค่ะ ตลาดนาแกค่ะพี่น้อง นี่ก็ร้านขายผักสดค่ะ ผักสดๆ เลยค่ะ เป็นกำ ผักสดๆ เลยจ้ะ เป็นกำเป็นถุงเลยค่ะ เครื่องปรุงก็มีจ้า ขนมหวานค่ะ ขนมหวานเป็นถุงเลยค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกันค่ะ ตลาดนาแกจ้า นี่ก็ขายไก่ค่ะพี่น้อง ผักสดๆ เลยจ้ะ ขนมก็มีค่ะ พวกขนม ข้าวต้ม ต้มมัด หมกปลาพี่น้อง เป็นตาแซ่บค่ะ หมกปลา เป็นตาแซ่บค่ะ เห็ดฟาง เห็ดฟางค่ะ เห็ดฟาง เห็ดขาวค่ะพี่น้อง เป็นกองเลยจ้า บรรยากาศค่ะ ตลาดนาแกค่ะ อำเภอนาแกจ้า จังหวัดนครพนมค่ะพี่น้อง มาเที่ยวมาเบิ่งกันได้จ้า ร้านนี้ก็จะขายพวกปลาส้มค่ะ ปลาส้มแบบเป็นแผ่นก็มี ปลาส้มแบบเป็นโตค่ะพี่น้อง โตละ 20 บาท 50 บาท ตัวใหญ่ๆ เลยค่ะ เที่ยวมาเบิ่งกันได้เด้อจ้า ตลาดนาแกค่ะ ผักสดๆ ค่ะพี่น้อง ไก่บ้านค่ะพี่น้อง เป็นโตเลยค่ะ โตละ 105 125 165 ค่ะ แล้วแต่ขนาดค่ะ ผักสดๆ เลยจ้า สดๆ งามๆ เลยค่ะพี่น้อง อยู่ตลาดนาแกจ้า มาเที่ยวมาเบิ่งกันได้เด้อค่ะ เห็ดฟางค่ะพี่น้อง
ได้ ตอนนี้คนเห็นไหม
เห็นลง เอาไปลงช่องยูทูบค่ะ สาวธาตุพนมพาเที่ยวค่ะ ฝากติดตามด้วย
จ้า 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 จะติดตาม
เห็ดฟางค่ะพี่น้อง เห็ดฟางงามๆ ดอกใหญ่ๆ เลยค่ะ เป็นถุงก็มีจ้า ถุงจั่งใดคะแม่
อันนี้ 20
อ๋อ ถุงละ 20 บาท สามถุง 50
ถุงใหญ่ 50
ถุงใหญ่ 50 ครึ่งกิโลจ้ะพี่น้อง ถุงใหญ่ๆ เลยค่ะ 50 บาทจ้า ถุงนี้ เห็ดฟางงามๆ เลยค่ะ มาอุดหนุนแม่เพิ่นได้ค่ะ อยู่ตลาดนาแกค่ะ อำเภอนาแก จังหวัดนครพนมจ้า หวายก็มีค่ะพี่น้อง หวายสดๆ เลยค่ะ เห็ดขาว เห็ดขาวกล่องละ 50 บาท กล่องใหญ่ๆ เลยค่ะพี่น้อง มีเห็ดขาว เห็ดบดค่ะ ของแม่เพิ่น แล้วก็มีผักหวานจ้ะ ผักหวานก็กล่องใหญ่ๆ เลยค่ะ 50 บาทคือกันจ้า สดๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นถุงก็มีค่ะ อันนี้ถุงละ 20 บาทค่ะ แม่เพิ่นขาย 20 บาทถุงนี้ ถุงละ 20 บาทก็มี มาอุดหนุนได้จ้า อยู่ตลาดนาแก อำเภอนาแก จังหวัดนครพนมจ้า กล้วยค่ะพี่น้อง กล้วยมัน ผลไม้ กล้วยงามๆ เลยค่ะ หวีใหญ่ๆ เลยค่ะพี่น้อง น้ำยานาง น้ำยานาง เห็ดหูหนู แล้วก็มีเครื่องแกงค่ะพี่น้อง เครื่องแกงเพิ่นเฮ็ดใส่ถุงไว้เลยค่ะ อันนี้เครื่องแกงขายถุงเท่าไหร่คะ
10 บาท
อ๋อ ถุงละ 10 บาทพี่น้อง ถุงใหญ่ๆ เลยค่ะ เครื่องเอาไว้แกงหน่อไม้อะค่ะ ผักสดๆ หอยเชอรี่ค่ะ
สมัยน้อยอยู่หน้าตลาด เพื่อนคือพามเนาะ สมัยนั้นเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ เช่าที่เพิ่นอยู่
มาเที่ยวมาเบิ่งกันได้จ้า เห็ดหูหนู ผักสดๆ เลยค่ะ มาเที่ยวมาเบิ่งกันได้ค่ะ ตลาดนาแก อำเภอนาแกค่ะ จังหวัดนครพนมจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เวลาประมาณ 4 โมงครึ่งค่ะ คนก็เริ่มทยอยมาซื้อของกัน จับจ่ายใช้สอยกันหลายค่ะพี่น้อง มาเที่ยวมาเบิ่งกันได้เด้อจ้า ชมบรรยากาศกันค่ะ หน้าตลาดก็จะเป็นร้านขายผลไม้ค่ะพี่น้อง ผลไม้สดๆ งามๆ เลยค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง
เลี้ยงช้างเลี้ยงกันคน
ร้านขายผลไม้ค่ะ สดๆ เลยค่ะพี่น้อง